สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องรวย Channel แนวทางสำหรับคลิปนี้เป็นสูตรใหม่ปักหลักหน่วยล่างแบบสองตัว สถิติเดินดีต่อเนื่อง สิบเจ็ด งวดติด ในคลิปนี้ผมจะมาคำนวณชมกันสำหรับแนวทางงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถิติงวดล่าสุดที่ผ่านมาครับแนวทางสูตรนี้คำนวณให้ แปด กับ เก้า ครับผลออก ห้าแปด นะครับ นี่คือสถิติงวดที่ สิบเจ็ด นะครับสถิติงวดแรกครับที่สูตรนี้เริ่มเดินคือจะเป็นงวดที่ออก สอง สาม นะครับในงวดแรกครับสูตรนี้ได้ สาม กับ สี่ ครับผลออก สอง สาม เข้าดินตัวแรกครับมาที่หลักหน่วยแรกในงวดที่สองครับสูตรนี้ได้ ศูนย์ กับ หนึ่ง ออก ห้า หนึ่ง เข้าดินตัวที่สองมาที่หลักหน่วยครับงวดที่สามได้ เก้า กับ ศูนย์ ออก ห้า ศูนย์ ครับต่อมาในงวดที่สี่สูตรได้ สาม กับ สี่ ครับออก ห้า สี่ เข้าดินตัวที่สองมาที่หลักหน่วยครับต่อมาในงวดที่ห้าครับได้ สอง กับ สาม ออก สาม สอง เข้าเป็นตัวแรกครับมาที่หลักหน่วยในงวดที่หกครับสูตรนี้ได้ หก กับ เจ็ด ออก สาม หก นะครับเข้าเป็นตัวแรกมาที่หน่วยแรกครับงวดที่เจ็ดได้ ห้า กับ หก ออก แปด ห้า ครับเข้าเป็นตัวแรกมาที่หลักหน่วยแรกงวดที่แปดครับได้ ห้า กับ หก ออก ศูนย์ หก ครับเข้าเป็นตัวที่สองมาที่หลักหน่วยแรกนะครับในงวดที่เก้าครับได้ เจ็ด กับ แปด ออก แปด เจ็ด วันนี้สูตรติดมาสองตัวครับเข้าที่สิบหน่วยแรกเลยเนาะเลขที่นี้เข้าหลักหน่วยแรกคือเลขดินเจ็ดนะครับในงวดที่สิบครับได้ ศูนย์ กับ หนึ่ง ออก สอง ศูนย์ นะครับเข้าที่ตัวแรกครับงวดที่สิบเอ็ดได้ หก กับ เจ็ด ออก ศูนย์ หก เข้าที่ตัวแรกมาที่หน่วยแรกครับต่อมาในงวดที่สิบสองครับสูตรได้ หนึ่ง กับ สอง ออก เก้า หนึ่ง เข้าที่ตัวแรกครับในงวดที่สิบสามได้ ห้า กับ หก ออก สอง หก หก เข้าหลักหน่วยครับงวดที่สิบสี่ได้ ศูนย์ กับ หนึ่ง ออก ห้า ศูนย์ นะครับงวดที่สิบห้าได้ สาม กับ สี่ ครับออก หก สาม ก็ยังเข้าอยู่ที่หลักหน่วยแรกเนาะงวดที่สิบหกได้ ศูนย์ กับ หนึ่ง ออก สาม หนึ่ง ครับเข้าเด่นตัวที่สองมาที่หน่วยล่างครับงวดที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาครับสูตรนี้ได้ แปด กับ เก้า ครับออก ห้า แปด นะครับเลขที่มาหน่วยล่างเลขแปดนะครับถูกเป็น สิบเจ็ด งวดติดนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นสถิติงวดที่สิบแปดครับผมจะมาคำนวณให้ชมกันเป็นแนวทางนะครับเป็นสูตรนี้ครับผมอาจจะคำนวณย้อนหลังเทียบไปดูตั้งแต่งวดแรกนะครับที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับ จะเริ่มคำนวณตั้งแต่ในงวดวันที่สองมกราคมหกแปดนะครับ ซึ่งเราใช้ผลของรางวัลหนึ่ง มาเป็นตัวตั้งคำนวณเพื่อหาเลขเด่นหน่วยล่างนะครับ จะเริ่มคำนวณที่งวดนี้นะครับ งวดที่ออกห้าหนึ่ง นะครับ ถ้าจะห้าหนึ่งออกสองสามนะครับ เดี๋ยวเรามาลองคำนวณดูกันครับ โดยจะใช้วิธีคิดดังนี้ครับ หลักแสนคูณสาม บวกกับหลักหมื่นครับ หลักพันบวกกันสามครั้ง บวกกับหลักร้อยคูณสี่ครับ บวกกับหลักหน่วยบนนะครับ บวกกับหลักร้อยครั้งที่สอง บวกกับหลักหน่วย ครั้งที่สอง บวกกับหลักร้อยครั้งที่สาม บวกกันสามครั้งครับ บวกกับหลักสิบครั้งที่สาม บวกกับหลักสิบครั้งที่สี่ บวกกันสองครั้ง บวกด้วยสามคงที่อีกครั้งนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมมาลองบวกดูกันครับ หนึ่งบวกสามได้เท่ากับสี่ สี่บวกแปด สิบสองบวกเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหกบวกเก้า สามห้า บวกเจ็ด สี่สิบสอง บวกแปด ได้เท่ากับห้าสิบ ห้าสิบสาม บวกกันได้ที่เด่นตัวแรกคือเลขสามครับ บวกไปหนึ่งแต้ม ได้สี่ ผลออกสองสาม นี่คืองวดแรกครับที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับ ท่านผู้ชมมาลองวิเคราะห์ดูกันครับแนวทางสูตรนี้เด่นที่หน่วยล่างครับแบบสองตัวนะครับในคลิปนี้ผม มาทำให้ดูเป็นงวดแรกนะครับสำหรับแนวทาง นะครับหน่วยแรกนะซึ่งเป็นสูตรใหม่นั่นครับ ต่อไปครับในงวดที่สองเรามาลองคำนวณดูครับ นะซึ่งเราจะใช้ข้อมูลจากในงวดนี้เป็นตัวตั้งคำนวณเพื่อหาเลขเด่นในงวดถัดไปนะครับ สูตรนี้วิธีคิดหลักแสนคูณสามครับ บวกกับหลักหมื่นหลักพันบวกกันสามครั้งหลักร้อยบนบวกกันสี่ครั้ง บวกกับหลักหน่วยบนบวกกับหลักร้อยครั้งที่ สองบวกกับหลักหน่วยครั้งที่สองบวกกับหลักร้อยครั้งที่สามบวกกันสามครั้งครับ บวกกับหลักสิบครั้งที่สามบวกกับหลักสิบครั้งที่สี่บวกกันสองครั้งบวกด้วยสามคงที่ครั้งครับ ท่านผู้ชมมาลองบวกดูครับสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกแปด ห้าบวกแปดสิบ สามบวกเก้ายี่สิบสอง ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเก้า สามเจ็ดสามเก้าสี่สิบสามสี่สิบเจ็ดห้าสิบ บวกในเล่นตัวแรกคือเลขศูนย์ครับบวกไปหนึ่งแต้มได้หนึ่ง นี่คือผลคำนวณที่ได้ในงวดที่สองครับงวดนั้นออกห้าหนึ่ง สูได้ศูนย์กับหนึ่งครับเข้าหนึ่งตัวที่สองมาที่หน่วยล่างครับ ต่อไปครับสี่ที่งวดที่สาม สูตรนี้วิธีคิดหลักแสนบวกกันสามครั้งนะครับบวกกับหลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกันสามครั้ง หลักร้อยบนบวกกันสี่ครั้งครับ บวกกับหลักหน่วยบนบวกกับหลัก ร้อยครั้งที่สองบวกกับหลักหน่วยครั้งที่สองบวกกับหลัก ร้อยครั้งที่สามบวกกันสามครั้งครับ บวกกับหลักสิบครั้งที่สามบวกกับหลัก สิบครั้งที่สี่บวกกันสองครั้งนำบวกด้วยสามคงที่ครั้งครับ ห้าบวกห้าได้เท่ากับสิบ สิบสี่ บวกแปดยี่สิบสองบวกสี่เป็นยี่สิบหกบวกแปดสามสิบสี่สามสิบแปดสี่สิบสี่สิบหกสี่สิบเก้า ในงวดที่สามศูนย์นี้ครับบวกกันได้เก้ากับศูนย์ผลออกห้าศูนย์ครับ เข้าเป็นตัวที่สองมาที่หน่วยล่างครับ อันนี้จะเป็น สี่สิบสามงวดแรกนะครับต่อไปครับสี่สิบงวดที่สี่นะครับ แนวทางสูตรนี้ครับวิธีคิดหลักแสนบวกกันสามครั้ง บวกกับหลักหมื่นหลักพันบวกกันสามครั้งหลักร้อยบวกกันสี่ครั้งครับ บวกกับหลักหน่วยบนบวกกับหลักร้อยครั้งที่สองบวกกับหลักหน่วยครั้งที่สอง บวกกับตำหลักร้อยครั้งที่สามบวกกันสามครั้งครับ บวกกับหลักสิบครั้งที่สามนำตำหลักสิบ ครั้งที่สี่บวกกันสองครั้งบวกด้วยสามคงที่ครั้งครับ ส่วนนี้ถึงจะเป็นวิธีคิดของแนวทางสู่หลักหน่วยล่างนะครับแบบสองตัว สี่บวกสี่ได้เท่าแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบแปดบวกเก้ายี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดบวกแปด สามห้า สี่สิบ สี่สิบสาม งวดที่สี่สูตรนี้ครับบวกกันได้สามกับสี่ ผลออกห้าสี่ เข้าในหน่วยที่สองครับมันด้วยหน่วยล่าง อันนี้จะเป็น สถิติในงวดที่สี่นะครับสูตรได้สามกับสี่นะครับ เลขนี้เข้าหน่วยล่างคือเลขสี่นะครับ ต่อไปครับเราจะข้ามไปเนาะเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวนะครับ ซึ่งเราจะมาคำนวณเทียบดูจะเป็นสองงวดหลังนี้นะครับที่ผ่านมาเราใช้ข้อมูลจากในงวดที่หกสามเป็นตัวตั้งคำนวณเพื่อหาเลขเด่นงวดถัดไปนะครับ แนวทางสูตรนี้ครับวิธีคิดหลักแสนบวกกันสามครั้งครับ บวกกับหลักหมื่นหลักพันบวกกันสามครั้ง บวกกับหลักร้อยบนบวกกันสี่ครั้ง บวกกับหลักหน่วยบนบวกกับหลักร้อยครั้งที่สองบวกกับหลักหน่วยครั้งที่สองบวกกับหลักร้อยครั้งที่สามบวกกันสามครั้งบวกกับหลักสิบครั้งที่สามบวกกับหลักสิบครั้งที่สี่บวกกันสองครั้งครับบวกด้วยสามคงที่ครั้ง แล้วมาลองบวกดูครับ เจ็ดบวกเก้าได้สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด สามสิบสี่ สามแปด สี่สิบเอ็ด สี่สิบเจ็ด ห้าได้ห้าสิบฉะนั้นบวกกันในงวดที่สิบหกได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับนี่จะเป็นสถิติงวดที่สิบหกซึ่งงวดนั้นออกสาม หนึ่งนะครับ เลขดินที่มาหลักหน่วยแรกเลขดินหนึ่ง นะครับเข้าเด่นตัวที่สองครับ สถิติต่อไปครับงวดที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาครับเรามาลองคำนวณ สูตรนี้ดูกันครับ โดยใช้วิธีคิดดังนี้ครับหลักแสนบวกกันสามครั้งบวกกับหลักหมื่นหลักพันบวกกันสามครั้งหลัก ร้อยบนบวกกันสี่ครั้ง บวกกับหลักหน่วยบนบวกกับหลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่สองบวกกับหลักร้อยครั้งที่สามบวกกันสามครั้งครับบวกกับหลักสิบครั้งที่สามบวกกับหลักสิบครั้งที่สี่บวกกันสองครั้งแล้วก็บวกด้วยสามคงที่ครั้งครับ ส่วนนี้คือวิธีคิดนะครับ ห้าบวกแปดได้สิบสาม สิบห้า บวกหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบแปดได้แปดกับเก้าครับ ออก ห้าแปด เข้าเด่นตัวแรกครับ ก็ยังมาอยู่ที่หน่วยแรกเนาะถูกเป็นสิบเจ็ดงวดติดในคลิปนี้เป็นสถิติงวดที่สิบแปดครับที่ผมจะมาคำนวณชมกันเป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกแปดนะครับ ใครที่สนใจแนวทางสูตรนี้มาลองคำนวณดูครับ แนวทางสูตรนี้ครับวิธีคิดหลักแสนบวกกันสามครั้งครับบวกกับหลักหมื่นหลักพันบวกกันสามครั้งหลักร้อยบนบวกกันสี่ครั้ง บวกกับหลักหน่วยบนบวกกับหลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่สองบวกกับหลักร้อยครั้งที่สามคูณสามบวกกับหลักสิบครั้งที่สามครับหลักสิบครั้งที่สี่บวกกันสองครั้งนำบวกด้วยสามคงที่อีกครั้ง ท่านผู้ชมมาลองบวกดูครับนำเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสาม สิบเก้า บวกห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกบวกเก้า สามห้า สามห้าบวกสามก็ได้สามแปดครับ วันนี้ได้แปดกับเก้าครับนี่คือผลคำนวณได้สำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาครับดินแปดกับเก้า จากสถิติแนวทางสูตรนี้ครับดินที่หน่วยแรกนะครับ ถ้าถูกใจสูตรนี้แคปภาพและส่งกันไว้นะครับ วันนี้ครับ ได้เลขเด่นตัวเดิมครับ ได้ผลลัพธ์เดียวกับงวดที่ผ่านมาเลยนะครับแปดกับเก้านะครับท่านผู้ชมลองพิจารณาเลยครับ ส่วนตัวงวดนี้ชอบเลขเก้าครับ สู่หน่วยล่าง แบบสองตัวเดินดีและยาวสำหรับงวดนี้ คำนวณได้แปด กับเก้าครับ เด่นแปดกับเก้าเนาะ สถิติงวดที่สิบแปดนะครับ ได้แปดกับเก้าเด่นที่สองเลขนี้นะครับ ในคลิปนี้ผมมาลงให้ดูเป็นงวดแรกสำหรับแนวทางสูตรนี้ครับ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับ แนวทางสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ